สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา วันนี้ครูเต้ยจะมา บอกวิธีการใช้ MS Teams นะครับ MS Teams โปรแกรมที่เราจะใช้ ในการเรียนการสอนออนไลน์ นะครับ ทีนี้ มันจะมีอยู่2อย่างก็คือ นักเรียนสามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรม MS Teams ลงไปในเครื่องไม่ว่าจะเป็น PC หรือว่าจะเป็น มือถือของนักเรียนได้ นะครับอันนั้นครูเต้ยได้ ไปเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้ใน Google Classroom แล้วนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะ ให้มาดูการใช้อีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ ก็คือ นะครับในโปรแกรม ใน MS Teams เนี่ยเราสามารถใช้ผ่านเบราว์เซอร์ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนดู จาก ลิงก์นะครับ เดี๋ยวนักเรียนทำตามครูได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับเราเปิดเบราว์เซอร์นะครับของ Google ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ไปที่ www นะครับ URL ของ Microsoft Office นะครับ .office.com นะครับอย่างที่ครูพิมพ์เนี่ยนะครับแล้วเราก็เข้าไป เดี๋ยวครูขอพิมพ์ใหม่นะครับ เข้ามาละ พอได้ หน้าจออย่างนี้แล้วนะครับนักเรียนสังเกตเห็นนะครับ ทางขวามือของหน้าจอนะครับซ้ายมือของเราเนี่ย นะครับซ้ายมือของเราที่มองเข้าไปหน้าจอเนี่ย นะครับจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าสวัสดียินดีต้อนรับนะครับ แล้วลงชื่อเข้าใช้งานนะครับอันนี้เรากดปุ่มคลิกที่ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย นะครับหลังจากนั้น หน้าจอจะขึ้นนะครับในเบราว์เซอร์มันก็จะขึ้น ถ้าเกิดเคยมีการเข้า ด้วยอีเมล อย่างอื่นมาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอีเมลอย่างอื่น ขึ้นมานะครับ แต่ของเราเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับเราก็อาจจะต้องกรอกอีเมล ของเราเข้าไปก่อนนะครับโดยอีเมลของเราเนี่ยทาง โรงเรียนทางสถาบันเนี่ยได้แจกอีเมลไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆของครูเต้ยเนี่ยนะครับก็คือส่วนหน้าเนี่ย มันก็จะเป็น เลขประจำตัวของเรานะครับเลขประจำตัวนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับตามด้วย at เครื่องหมาย at แล้วก็ ms.cdti.ac.th นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อีเมลที่เราจะใช้เข้าใช้บนระบบตัวนี้นะครับ มันจะต่างจากของ Google นะครับก็คือมันจะมีตัว MS เพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มเข้ามาข้างหน้า CDTI นะครับ ms.cdti.ac.th ac.th นะครับ ทีนี้เมื่อเรา พิมพ์อีเมลของเราเข้าไปนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ password นะครับซึ่ง password ตัวนี้ นะครับ ก็ จะเป็นรหัส ประชาชนของเรานะครับ เลขประจำตัวประชาชนของเรา5หมายเลข ท้ายนะครับอันนี้ เดี๋ยวให้นักเรียนนักศึกษาลองเช็คดูอีกทีนะครับเรื่องของรหัสนะครับเต้ยไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น เหมือนกับของคุณครูหรือเปล่านะครับ เต้ยจะกรอกรหัสของคุณเต้ยนะครับ ตอนนี้ เราลง มันจะขึ้นหน้าจอมาอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเราก็ ถ้าใคร ความจำไม่ดีนะครับก็จะบันทึกก็ได้ นะครับถ้าความจำไม่ดีเราจะบันทึกก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะ เพื่อความปลอดภัยนะครับในการใช้งานเราก็จะไม่ค่อยบันทึกนะครับ ทีนี้เราก็คลิกไปตามที่เขากำหนดมาให้ เขาบอกว่าใช่นะครับเราก็คลิกเข้าไปเลย ส่วน pop up ตรงนี้เราจะปิดไปก็ได้นะครับ พอขึ้นมาหน้าจอจะเห็นได้ว่ามันจะมีไอคอนอยู่นะครับเรียง Outlook OneDrive นะครับ Word Excel โปรแกรมพวกนี้มันจะอยู่ในค่ายของ Microsoft ทั้งนั้น นะครับแต่ที่เราจะใช้นะครับ ที่พวกเราจะใช้ก็คือ MS Teams นะครับคือตัวเนี้ยไอคอนตัวนี้นะครับสีฟ้าๆเนี่ยนะครับแล้วก็คลิกเข้าไป ครับมันก็จะโหลดครับ พอโหลดปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าจอเป็น หน้าจอ MS Teams ให้เราใช้งานนะครับแต่ของครูเต้ยเนี่ยเนื่องจากว่าครูเต้ยเป็นผู้สอนนะครับครูเต้ยได้สร้างห้องแล้วก็ กลุ่มแล้วก็ทีมไว้นะครับมันก็เลยจะขึ้นแบบหน้าจอแบบนี้แต่ถ้าเป็นของนักเรียนเนี่ย ผู้ใช้งานใหม่เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะขึ้นอยู่กับว่าครูเนี่ยจะเชิญ นักเรียนเข้าร่วมประชุมไหมนะครับมันถึงจะขึ้นไอตัว เป็นไอคอนของกลุ่มนะครับ ครูก็เดี๋ยวครูจะต้องเอาอีเมลของพวกเธอเนี่ยนะครับ add เข้าไปในทีมนะครับ ในทีมของครูเนี่ยนะครับ แล้วก็เธอก็จะได้เห็นไอคอน นะครับในกลุ่มวิชาที่เธอจะเรียนนะครับ สำหรับ การแนะนำการใช้งานนะครับ MS Team ผ่านเบราว์เซอร์ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเหมือนกันนะครับใครที่ใช้ผ่านแอปหรือว่าผ่านการลงโปรแกรมนะครับมันก็จะมีหน้าจอเหมือนกันอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องมือ option การใช้งานเยอะกว่านะครับ ก็ขอจบการแนะนำเท่านี้นะครับสวัสดีครับ